ตกใจ
ใช่
อ่ะคือมีใครทราบบ้างบอกหน่อยบอกหน่อย
มีใครตอบได้ฮะ
สัตว์อะไรเอ่ยที่ตกใจ วังเวงเงียบทั้งงานเลยเราไม่เล่นเราได้ไหมอ่ะเรากลัวไปไม่รอด
เออ <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า
อะไรคะ
นะฮะผู้ชายกลัววันอะไร
เอ
เอาอีกแล้ว
อ
อ่า
ผู้ชายกลัววันอะไร
ผู้ชายกลัววันอะไร
ครับผม
ผู้ชายกลัววันนั้นของเดือนไง
วัน ถ้าให้เออก็จริงนะ
กลัวด้วยเหรอ
ใจร่มๆใจร่มๆ
อ้าว
เออใช่ไหมถูกต้องนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ถูกต้องเหรอ
ถูกฮะ
ก็มันหงุดหงิดอะไรใส่เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ๋อ กลัวจะเหวี่ยงวีน
โอเคนะฮะถามกับกันผู้หญิงกลัววันอะไร
ผู้หญิงกลัววันอะไร
จันทร์ถึงอาทิตย์
อ๋อ
อ๋อ
ผู้หญิงกลัววันอะไร
วันวันอะไรอ่ะ
เออแล้วตอบได้ไหมฮะวันอะไรฮะ
ผู้หญิงกลัววันอะไร
วันอะไรฮะ
จันทร์ถึงอาทิตย์
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอะไรฮะ
วันอะไรอ่ะ
คิดว่าวันอะไรครับ
วันอะไรแล้ววัน
หมัก
วัน
หมักเรื่องมาสักวันหนึ่งหมักหมักดูเครียดมากอ่ะจริง
อะไรอ่ะ
นี่
วันพุธ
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 เพราะอะไรฮะไม่มีเหตุด้วย
เพราะอะไรฮะ ไม่มีเหตุผลครับคิดว่าวันอะไรฮะ
ไม่มีเหตุผล บอยอ่ะเอามาวันหนึ่ง
วัน
เขาตอบพุธไปละ
เออนี่ตอบพุธแล้วนี่ตอบ
วันเสาร์